ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ วันที่ 14 เดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ ก็ตอนนี้ก็รถเกี่ยวก็ได้เข้ามาใกล้แล้วนะครับ คิดว่าอีกประมาณ ไม่เกิน 3 วันนะครับ เพราะว่าเกี่ยวด้านนู้นประมาณ 60 ไร่ ครับเป็นคูโบต้าเล็กใส่กระสอบนะครับ ครับก็ มาชม การให้น้ำของผมนะครับ ผมก็ยังใช้แบบ นี้ครับ ใช้แผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ตัวเล็กนะครับ 12 โวลต์ ครับก็ ความยาวก็อยู่ประมาณเกือบ1 วานะครับ ครับก็ได้ใช้ไดโวนะครับ เป็นไดโว เล็กๆนะครับ 12 โวลต์ ยี่ห้อบอนชินะครับ เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้ได้ดีนะครับ ครับเนี่ยครับลักษณะเหมือนตัวนี้ใช้มา1 ปี ครับก็ตอนนี้ก็มีอาการ คือว่าใช้ไปประมาณ 20 นาทีนะครับเขาก็หยุด ครับ คาดว่าอาจจะเป็นมีถ่านหรืออะไรแบบนี้นะครับอาจจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ครับก็ นะครับ น้ำก็ใช้ได้ประมาณ 7 หัวนะครับ ก็ <coughs> อยู่ในเกณฑ์นะครับพอใช้ได้อยู่นะครับ ตีวงกว้างประมาณ 4 เมตรเลยนะครับสำหรับ แถวนี้ มี6 โคกนะครับ ครับเดี๋ยว ขอสลับ สายยางหน่อยก่อนนะครับ นะครับผมอาศัยสลับสายยางเอา นะครับเอา ขออภัยนะครับแป๊บหนึ่ง นะครับการไหลของน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นสายยางขนาด1 นิ้ว ครับเข้าไปแล้วนะครับ ก็ นะครับเนี่ยครับสำหรับต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์กว่าเพื่อนนะครับ ครับเป็นน้ำดำ นะครับใบกำลัง แตกยอดต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ ต้นน้ำดำนะครับ ครับโคกนี้ก็ให้น้ำเสร็จแล้วนะครับ นะครับ ที่ผมเสียบยอดเมื่อวันที่1เดือนสิงหาคมนะครับ พุ่งเร็วมากเลยนะครับ เกิดอุบัติเหตุ นะครับ บาดแผลฉีก นะครับ น่าจะเป็นกิ่งนะครับตรงนี้นะครับตำแหน่งนี้น่าจะเป็นกิ่งครับฉีกยาวเลยครับ ด้านบนนิดนึง นะครับด้านบนบาดแผล ครับก็พุ่งดีนะครับ ผมได้ตัดยอดจากต้นเมื่อกี้นี้นะครับมาทำการเสียบ ครับก็ด้านล่างเขามีฐานใบอยู่3กิ่งนะครับ มาส่งอาหารได้ดี ครับ ก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11:45 นะครับ 11:45 นะครับพุ่งดีมากเลยครับ เสียบยอดเมื่อวันที่1สิงหา ครับวันที่16ผมก็ได้แกะออก ครับต้นนี้ก็เอามารวมกันได้ประมาณ ครึ่งเดือนแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ มาชมยอดมูซันคิงนะครับ ยอดมูซันคิง ครับใบใหม่ก็ เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับเริ่มใหญ่ขึ้น ครับยอดมูซันคิง ยอดนี้เสียบวันที่28เดือนสิงหา ครับพอช่วงนั้นฝนตกแรงนะครับ ท้องฟ้าปิด ครับได้8วันผมก็ แกะออกนะครับ ไปแกะเมื่อวันที่5กันยาก็ รวมแล้วประมาณ8วันนะครับ ครับได้จอกนะครับเนี่ยจอก ได้เก็บจอกมานะครับมาใส่วงนอกไว้นะครับ ครับมาชมต้นนี้ก็เป็นหนามดำเหมือนกันนะครับ ครับลักษณะยอดเขานะครับ รู้สึกว่า กำลังจะได้ยอดใหม่เริ่มขึ้นนะครับ ครับมาชมบาดแผลนะครับ บาดแผลที่เคยอักเสบ ครับก็ คาดว่า แตกยอดอีกครั้งหนึ่งเขาก็น่าจะสนิทนะครับ เมื่อก่อนผมทำ ปาดไม่เสมอนะครับแล้วก็ปาดบางจน แผลอักเสบครับก็ใกล้สนิทแล้วนะครับ ครับ นี่ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ผมเลาะกิ่งก้านออก ครับได้เอาน้ำดำเข้าไปแล้วนะครับ ครับบาดแผลน้ำดำครับก็ได้ฟันต้นเพาะเมล็ดไว้ ครับก็น่าเสียดายนะครับช่วงปลูกใหม่ๆผมต้นทุนน้อยนะครับ ก็ได้ต้นพันธุ์มา ไม่ค่อยแข็งแรงครับต้นที่ราคา40 บาท ครับ ต้นเพาะเมล็ดก็20 บาทนะครับต้นเพาะเมล็ดก็บางทีก็ เพาะเองบ้างครับ ครับสำหรับต้นพันธุ์ที่ไม่แข็งแรงครับ ครับก็ยังเติบโตได้ครับ นะครับได้ทำการทาบกับต้นเพาะเมล็ด ครับเขาเลื้อยเลยครับช่วงนี้ปลายฝนนะครับ ครับ ครับมาชมต้นต่อไปนะครับ ครับก็น้ำให้แถวนี้7โคกนะครับ ใช้ไดโว ก็ตัวประมาณ500 กว่าบาทนะครับ ครับนี่ครับต้นพันธุ์ดีเป็นน้ำดำ ครับ ดูไม่ค่อยงามนะครับที่เห็นว่าทรง สวยๆงามๆนั่นเป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับที่ยังไม่ได้ตัด กิ่งก้านออก ครับก็มือใหม่นะครับก็ขอทดลองไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ ต้นสูงนี่ก็เป็นต้นเพาะเมล็ด ครับนี่ก็เป็นยอดน้ำดำนะครับตัวนี้ ครับลำต้นค่อนข้างเล็กนะครับเหมือนกับเครือ เลื้อยขึ้นบนนะครับ ครับด้านล่างผมก็นะครับสนิทดีแล้ว บาดแผล ครับเดี๋ยวไปชมยอด ต้นของ พันยาวลิ้นจี่ที่ผมตัดในสวนมาเสียบนะครับ นะครับเขาพัฒนาได้แค่นี้นะครับ เป็นยอดพันธุ์สายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ นะครับที่ใช้เวลาเสียบ8วันแล้วก็แกะออก เสียบวันที่28สิงหาวันที่5กันยาผมก็ได้แกะออกครับ นะครับก็ยังรอดอยู่นะครับ ก็ยังมีอีก ต้นหนึ่งนะครับ ยาวลิ้นจี่ผมเสียบ2ยอด ครับก็ว่าเพราะว่าต้นพันธุ์ หายอดได้แค่นี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ แถวนี้ต้นเพาะเมล็ดจะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์ นี่ก็เป็นหมอนทอง นะครับหมอนทองบาดแผลก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะได้ตัดลำต้นแถวนี้ออกนะครับ ลำต้นเพาะเมล็ด ครับด้านล่างก็ได้เข้าไปทั้งหมด เป็น4ขานะครับ ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่ง ครับ ทาบด้วยกิ่งหมอนทองนะครับ ยอดหมอนทองก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ ครับเดี๋ยวต้นนี้ก็ดูอาการสักพักหนึ่ง ครับดีไม่ดีผมก็อาจจะซื้อต้นถุงมาทาบใหม่นะครับตำแหน่งแถวนี้ ครับก็ดูแล้ว นะครับ ก็ดู ต้นพันธุ์เขาจะแก่มากนะครับ ครับเดี๋ยวต้นนี้ก็เหมือนกันครับ นะครับด้านบนผมตัด หมดความงามเลยครับทรงพุ่มสำหรับต้นเพาะเมล็ด นะฮะเหลือกิ่งล่างเป็นกิ่งนี้ ครับเป็นกิ่งนี้นะครับเหลือไว้ ครับนี่ก็เป็นยอดพันธุ์ยาลิ้นจี่ ก็ใบก็ พอใช้ได้อยู่ครับงามอยู่ครับ ใบก็ถือว่าใหญ่อยู่ นะครับบาดแผล ครับนี่ก็พุ่งเร็วมากครับเนี่ยต้นเพาะเมล็ดต้นนี้ เกือบ3 เมตรนะครับเนี่ย1 ปี 1 เดือน ต้นเพาะเมล็ดนะครับ ต้นนี้ผมน่าจะเป็นต้นที่ผมเพาะเมล็ดเอง ครับก็ข้างล่างผมก็ เนี่ยครับทาบด้วยยาวลิ้นจี ครับก็แผลบาดแผลก็น่าจะ อีกสักพักหนึ่งผมก็จะเอาลำต้นออกนะครับ ครับก็กล้วยกอนี้ด้วยครับบังแสงแดด ต้นตอ เนี่ยครับที่ผมตัดไปเสียบ 2 ที่นะครับกิ่งนี้กิ่งหนึ่งกับกิ่งนี้นะครับที่ตัดไปเสียบ ข้างนอก ครับผลของการปรับปรุงดินนะครับ ผมได้สะสมใบไม้แล้วก็ มาเทประมาณ5 กระสอบนะครับสำหรับโคกนี้ ตามด้วย ขี้วัวนะครับประมาณ1 กระสอบ5 ต่อ 1ครับ มาก็ผสมคลุกไว้ หมักไว้ประมาณ2 เดือนนะครับประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับประมาณนี้ แล้วก็ได้ทำการปลูกเมื่อ ประมาณเดือนสิงหาคมนะครับ ปี67นะครับสิงหา67ก็ได้1 ขวบกับ2 เดือนครับ ครับก็ ต้นนี้ก็ เพิ่งฟื้นนะครับ เมื่อปลายฝนปีที่แล้วเขาก็เจอโรคโคนเน่า ครับผมก็ เนี่ยครับรอยตำแหน่งที่เขาเน่า ผมก็ได้ถอนหญ้าออก ครับเขาก็งอกรากลงมานะครับ จากตำแหน่งนี้ ครับงอกรากจากด้านบนลงมา ครับต้นนี้ก็ ครับมี3 ขานะครับโครงนี้ ครับก็ช่วงนี้ก็ให้น้ำ วันเว้นวันนะครับของผม ก็ให้ไม่นานครับ ครับเดี๋ยวก็ย้าย ไปอีกแถวหนึ่งนะครับ อาศัยเสียบ นะครับเดี๋ยวย้ายไปโคกสุดท้ายนะครับ ครับก็ยังมีแถวนู้นอีกแถวหนึ่งนะครับด้านโน้น อันโน้นผมไม่ได้เดิน แป๊บไว้นะครับ ครับก็ แถวสุดท้าย แล้วก็มีอีก4โคกครับที่ไม่ได้เดินระบบน้ำ ครับเสียเวลาหน่อยนะครับทุนน้อย ครับ นะครับ อาศัยสลับเสียบสายยาง เอานะครับ ได้ครั้งละ7โคก ครับ ช่วงนี้แสงแดดดี น้ำก็จะแรงขึ้นนะครับ ครับ สร้างสวนมาได้1 ปี 2 เดือนนะครับ ครับคือเนี่ยครับต้นไม้ที่โตเร็ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ